สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแผ่นดีวีดีภาพยนตร์เรื่อง ตำรวจอวกาศเกียร์บันเดอะมูฟวี่ มีสโลแกนหนังว่า ผู้ผดุงคุณธรรมในเกราะเหล็กแห่งจักรวาลในตำนานกลับมาอีกครั้ง สติกเกอร์จะเป็น Rose Media and Entertainment โลโก้ Rose Media and Entertainment โลโก้ โทอิ อ่า Corporation ดี วี ดี วิดีโอ สารปก โลโก้ Rose Media Entertainment ตำรวจอวกาศเกียร์บันเดอะมูฟวี่ วิดี ดี วี ดี วิดีโอ มันจะสลับกันนะครับ มี Copyright Stamp นะครับ มีเรื่องย่อก่อนเข้าชมจริงๆ มีระบบเสียงนะครับ อ่า ไทย ห้าจุดหนึ่ง ไทย สองจุดศูนย์ แล้วก็ Dolby Digital สองจุดศูนย์ ทั้งไทยและ ญี่ปุ่นครับ ซับไทย Scene Selection Dolby เอ่อ Digital ห้าจุดหนึ่ง ไทย Dolby Digital สองจุดศูนย์ ไทย Dolby Dolby Digital สองจุดศูนย์ ญี่ปุ่น สิบหกต่อเก้า Output Widescreen โซน สาม เอ็น ที เอส ซี เอ่อ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีเรทภาพยนตร์ ภาพยนตร์เรื่องนี้เหมาะสมกับตั้งผู้ที่มีอายุตั้งแต่ สิบสาม ปีขึ้นไป เจ้าของลิขสิทธิ์ เอ่อ มีเหมือนเดิมครับ หรือบอกไปครับ อันนี้เป็นโลโก้ Rose Media Entertainment โทอิ Corporation และ ดี วี ดี วิดีโอ ดี วี ดี วิดีโอ ราคาตกปก หนึ่งร้อยสิบห้า บาท ซึ่งแพงมากในยุค นั้นนะครับ รหัสแผ่นจะเป็น หนึ่ง ห้าสาม ศูนย์หนึ่งเก้า มีเลขบาร์โค้ด เจ เอ พี ดี วี ดี เอ ตำรวจอวกาศเกียร์บันเดอะมูฟวี่ เจ้าของลิขสิทธิ์โทอิกาปานีลิมิเต็ด ผู้ ได้รับอนุญาตใช้สิทธิ์ ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายโดยบริษัท Rose Media and Entertainment จำกัดที่อยู่ของบริษัทเบอร์โทรและเว็บไซต์ ประเภท ดี วี ดี ปริมาณหนึ่งแผ่น วิธีใช้ใช้กับเครื่องเล่น ดี วี ดี ข้อแนะนำการใช้ใช้ชมเพื่อความบันเทิง คำเตือน อย่าเก็บไว้ใกล้ความร้อน วันที่ผลิต หนึ่ง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อในช่วง วันขึ้นปีใหม่ วันเด็กแห่งชาติ วันครู วันยุทธหัตถี วันกองทัพไทย วันสถาปนายุวกาชาด ใบอนุญาตนะครับตำรวจอวกาศเกียร์บันเดอะมูฟวี่บริษัท Rose Media and Entertainment จำกัดพย สองสี่แปดหกทับห้าหก ปั๊มตราสีน้ำเงินนายทะเบียนกลางอนุญาตตามพระราชบัญญัติภาพยนตร์และวิดีทัศน์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โอเค นี่ไม่มีใบอนุญาตครับ อันนี้เป็น กล่องใสครับไม่มีอะไรครับ นี่ก็มี Copyright Stamp โลโก้ Rose Media Entertainment โท อี Corporation และ ดี วี ดี วิดี ดี วี ดี วิดีโอก็มีบนคอเป็นบริษัท Rose Media Entertainment จำกัดจะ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 ต้องไปอ่านเอาเองนะครับ ดูสภาพแผ่น แผ่นก็ยังใหม่อยู่นะครับ ขออนุญาต เอาไปใส่ สวมนิดนึงขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ。